น้าไปหม้อต้มน้ำนี่ต้มย่างนี่นะ่ะเออต้มน้ำยากินก็เนื้ออันนี้แม่นเหินขวาน้าไปเนี่ยมีน้ำมันเถิดโอลีนมี ไห้ไห้ไทบูร huh. <and> ูรสไฮซูรสไฮซูรสเนาะนาปนี่นะเนาะแล้วก็มีเกลือไอโอตีนแล้วก็แมกกีไอโอดีนเนาะแล้วก็มีซอสหอยนางรมแม่นบอหักบงอันนั้นถ้าเขียมเนี่ยไปปุ๊กจีใบจนแลหวมแลวน้าแป๊บใเอาไปตักแดดแดดเอาไปตักแดดแดดมันให้องฮัมมันทึกแดดนะ อันนี้ถ้าเียมเนาะเนี่นยเนาะมีของมีมีกระบุงเงินครัวเนี่ยว่าจะมาให้วิดีโอโดนแล้วบบได้มามีน้องไม้กินได้เยอะเนาะไปน้องไม้นะได้เฮ้ยเคยข้าให้กินให้น้ำกินนะเนี่ยให้น้ำกินให้น้ำกินมีที่ที่ไหนะนะจ๊ะ <laughs> นั่งที่ไหนจุกเบิ้ม เปิดน้ไมนะั่นมองแหงนะยันก็ได้ยินออยโอ้เขโคนไปห้าน้ไม้มานะ้าปไปห้าน้ไม้มาเฮ้ยก่อ,อนไฟตู้ลุกเลย,ยลเนีนยน้งเพื่อนเพื่อนเลยน้อไม้เด้อต้มน้ไม้กับแจ้ว,ว <laughs> ได้บกเกลิลไลอันนี้เงินขวสําหรับเงินขวาน้อยเฮ็ดกิน ยองยองแงแงน้ำกินเล้ทุกคนให้น้ำกินมันจะเย็นเย็นเนาะเพือนนาะเย็นเาะน้ำเย็นอันนี้เฮือนขวน้อยเบิ้องออกไปก็จะมีเขาโฮสลีบันบันสนนบดอันนี้ก็จะเป็นไม้ตอกที่ว่าจักเอาไว้เอามาตากฝ่ายแล้วมันจะแบบว่าหมดกระบอกิน อันนี้ก็จะเป็นไม่ตอกนาะเพื่อนเนาะเอาไปมัดหนมัดทีอันนี้ก็เอาว้สั้นย้านอนเพื่อนเนาะไม้ไม่ตอกรุ่นนี้ไม่ตอกรุ่นนี้ก็สั้นไปมัดทั่วไปแล้วก็มีเอฟเขาดำๆเนาะเพื่อนเอฟเขาอันนี้ก็จะเป็นอ่าอัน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 โอ้ยย่างเนาะอันอันอนเอาไว้คนขี้ดินเดอร์แมนอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ไม่ตีเขาไม่ตีเขาสังเกตเบึงว่าเหินความมันจะดำเนอะดำดำ,ดำเพราะว่าควันไฟมันทึเนาะมันจะแบบว่าหมดกัะบอกินจังสีนะเดี๋ยวนี้เอาไปนอบึงโอควันไฟตะลุบเลยเพื่อนควันไฟข้างนอกมันก็จะบอดำเนอะควันไฟบ่ทึกทึกได้ข้างใน อันนำ้ำฝนลงมานี้นอนเพื่อนเนาะอันนี้ก็กินได้ดท่านเฮ็ดนี้ได้นอนเพื่อนเนาะทางกินทางไซทางอับน้ำส่ไ,ไดครบสุดนะยูให้เดียวนี้อแดดฮอนนะกข่าวหมดแล้ว